สวัสดีครับพี่หมอ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะภูมิใจนำเสนอนะคะสำหรับใครที่สนใจแก้จมูกหรือทำจมูกหรือเสริมใหม่นะคะ ด้วยเทคนิค Open ซี่โครงตัวเองนะคะ วันนี้มี follow up ครบ 2 เดือนมาฝากกันนะคะ ใครอยากได้ปลายพุ่งปลายดูเชิดนะคะ ปลายเรียวเล็กนะคะ สามารถจัดการได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่เลย น้องหนิงนะคะ เราก็จะเห็นว่าปลายจากเดิมนะคะ ที่ใครเคยเห็นเนาะก่อนหน้านี้คือปลายค่อนข้างอ้วนใหญ่กลมนะคะ ตอนนี้ปลายเรียวสวยนะคะ หน้าตาแบบว่าหวานมากๆเลยนะคะเดี๋ยวดูด้านข้างกันดีกว่า นี่ สวยมากๆเลยทุกคน นี่นะคะ เราก็จะเห็นว่าปลายเรียวสวยยกขึ้นชัดเจนมากๆเลยนะคะดูอีกฝั่งหนึ่งกันนะคะ มาเลย นี่สวยๆเลยนะคะ สวยหวานมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นซี่โครงตัวเองนะคะ แล้วก็ปลายดูเรียวสวยเชิดแบบนี้เลยนะคะ เป็นยังไงบ้างน้องหนิงชอบไหม
ชอบมากค่ะ ถ่ายรูปขึ้นทุกมุมเลย
นะ แล้วก็หน้าเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะ เห็นบอกว่าหลังจากทำแล้วเป็นไงคะ งานเข้ารัวๆเลยนะ
งานเข้าเร็วรัว
โอ้แล้วเป็นไงเพื่อนทักไหม
ทักค่ะคนรอบข้างทักเยอะมากว่าหน้าเปลี่ยน
จึ้งมากนะคะ ก็ให้10คะแนนเต็มให้กี่คะแนนคะ
ให้11เลยค่ะ
โอ้ให้เกินเลยนะคะ สวยหวานมากๆเลยจำแทบไม่ได้เลยนะคะ สวยมากๆนะคะ ก็รู้สึกภูมิใจสุดๆเลยนะคะสำหรับน้องหนิงนะคะ ก็เป็นยังไงอธิบายตอนที่ทำให้หน่อยสิคะว่าหลังจากผ่าไปแล้วซี่โครงเนาะบางคนกลัวนะคะหลังจาก1วันเป็นต้นไปดูแลตัวเองยังไงมีเจ็บมีปวดตรงไหนบ้างไหมคะ
ช่วงแรกๆก็อาจจะมีเจ็บบ้างค่ะเวลาทำไปช่วงประมาณวันสองวันแรกก็อาจจะมีเจ็บๆตรงช่วงซี่โครงแต่ว่าจมูกไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ
แล้วเป็นไงแบบตอนเจ็บนี่คือใช้ชีวิตยังไงเข้าห้องน้ำได้ไหมหรืออะไรประมาณนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ใช้ชีวิตจริงๆใช้ชีวิตได้ปกติเลยค่ะแต่รู้สึกว่าทำอะไรช้าลงหน่อย
มันอาจจะแบบรู้สึกว่าอุ๊ยมันมีแผลอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะมันอาจจะ ตึงๆนิดนึงค่ะ
แล้วเริ่มรู้สึกแบบโอ้สบายเหมือนปกติเลยนี่ประมาณวันที่เท่าไหร่คะ
จริงๆไม่ถึงอาทิตย์ก็คือไม่ได้รู้สึกเจ็บไม่ได้รู้สึกตึงอะไรขนาดนั้นแล้วค่ะสามารถใช้ชีวิตได้ปกติเลย
อันนี้ไม่ได้เตรียมกันมาก่อนเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือเอาง่ายๆคือไม่ได้เจ็บเท่าไหร่
ใช่ไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดเลยตอนแรกกลัวมากแต่ว่าทำออกมาจริงๆคือชิลมากค่ะตื่นมาสวยเลย
สบายเลยนะคะสำหรับเทคนิคนะคะ Open ซี่โครงตัวเองนะคะ แล้วก็มีการดมยานะคะ ปลอดภัยโดยวิสัญญีแพทย์นะคะ แล้วก็โรงพยาบาลนะคะ ยังไงตื่นมาสวยเป๊ะแบบนี้แน่นอนนะคะ ก ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ทรงแบบนี้นะคะของน้องหนิงนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ อันนี้ของน้องเป็นเสริมใหม่นะคะ ไม่เคยผ่านการผ่าตัดมาก่อนนะ ใครสนใจอยากดูหน้าก่อน before นะ สามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ สวยเป๊ะแน่นอนค่ะ ใครสนใจก็ทักเข้ามานะคะที่ SOPERF CLINIC กับหมอพีชนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย